กูมีรางวัลมาให้
อะไรอ่ะ
แต่แดนไว้ อืม ก็ พอดีมันมีเด็ก เดินผ่านมากูเลยซื้อ ตอนนั้นคนมันเยอะกูรีบซื้อกูรีบยัดใส่กระเป๋าอ่ะ ถึงสภาพมันจะสู้ของไอเหนือไม่ได้นะเว้ย แต่ว่า ใจกูอะมาเต็ม ชอบไหม
ดอกไม้เหรอ
หมายถึงกูอะ มึงชอบไหม